เอา
เออ S O
การเอารถไม่ให้ต้ากัน
S O
เอสโล
มาดิมารวมดิเราจะโถม
มือ
ผมยังไงรวมแล้วนี่
มารวมดิข้างบนน่ะใครอยู่ดาดฟ้า
ยิงตัวที่มัน
เดี๋ยวพี่โดดรวบเอาเดี๋ยวพี่โดด
เฮ้ยมันจะดิสป่ะวะ
ไม่ดี
พี่หลอก
เดี๋ยวทำไมเราบุกเลยเนี่ยมันจะได้แบบขึ้น
ไม่
เอาไม่บุกเลย
ต้องรอว่าเป็นคนสุดท้ายหรอกครับช่วยกันแทงเนี่ยแหละไม่ต้อง
ไปดิไปดิป่ะ
กูแทงอะมา
รอให้วะพี่วะลงมา
โอ้ยมันขึ้นไม่ได้ไงวะน่ะ
มันอยู่ไหน
บนนั้นน่ะ
อย่าเล่นเลยมันดักหัวอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ให้เดี๋ยวเอาอันนี้ล็อก
กูมาแล้วไอ้สัตว์
เวล็อกเอาเวล็อก
เอามันอยู่นู่นเหรอกูนึกว่าอยู่ตึก
มันตึกไม่อยู่ไม่อยู่พี่ไม่อยู่
โอ้แหลกว่ะ
มันขึ้นไม่ทำเหี้ยอะไรกันครับยิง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 
เดี๋ยวมันเสียบเปรียบนะเว้ยพี่มันเสียบเปรียบ
มึงช่วยไอ้แบงค์มาช่วยกูดิช่วยกูตั้งโล่
เดี๋ยวล็อกให้เดี๋ยวล็อกให้
ระวังโดนเบิ้ลนะพี่
ไอ้แบงค์โปดิโปกูโปแล้วโปแล้วไอ้
มัน
โดนแล้วมันโดน
มันเอาปะ
เอามันเอา
มันเอามันเอา
ข้างหลังแล้วดิข้างหลังข้างหลัง
เออเอาดิเอาดิไม่ใช่ต้องโล่ไม่ติดสัตว์
ตั้งบังเกอร์ไม่ติด
เฮ้ยเหี้ยโชคโดน
ไอ้มันเข้าหลังยังเข้าไอ้ไม่ใช่ไอ้
ไอ้ตาเข้าหลังแล้วไอ้ตาเข้าหลังแล้วเอาเลยเอาเลย
เอาดิ
หน้าพี่
ตัวจะแตก
ตายเนี่ยเฮ้ยหลังเข้า
นี่ข้างหน้าพี่ตัวนึง
ไหนวะ
แตกจะแตกจะแตก
เนี่ยโซเซียที่
เข้าหัวหนึ่งเข้าหัวหนึ่ง
แตก
ได้ได้
ไม่ตาย
แตกไปเลยแบงค์
แกต้องไหนไปเช็คไก่เช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อยเช็คกันหน่อยอย่าไก่ดิอย่าไก่ใคร
มันแตกไอ้เอ้ย
แตก
สวยแตก
ไม่มีแม็กแม็กหมดแม็กหมด
ดูดแม็กดูดแม็กดูดแม็กดิ
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้วแตก
ไอ้เก็บไอ้เก็บแล้วไอ้เก็บ
ไอ้ได้แตกไอ้ได้แตก
ไก่เก็บของเพียบ
เอาได้ได้นะ
แตกได้ไงวะ
มีสามตัวเนี่ยไอ้เหี้ยแสนอ่ะ
ไม่แล้วไอ้ดามืดแตก
แตกพี่ได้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 
มันรวบแล้วมันรวบแล้วถอยมาพี่ถอยมา
เอาหัวไม่ตาย
ก็ถอยมา
สวยสวยสวย
เข้าหัวไม่ตาย
โอ้ไม่ตายว่ะถอยออกมาก่อนถอยออกมาก่อนไปโดดตรงนั้น
พี่บอส
เปิดบอสโอ้ยเหี้ย
ไปโดดตรงนั้นหมดเลย
สวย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 
พี่เก็บอยู่พี่เก็บอยู่
ไก่มันเจ็บไปพี่ไปไหนอ่ะ
พี่บุ๊คเอ้ยพี่บุ๊คตามมาที่ไหนอ่ะ
นี่นี่นี่มีคนจะวิ่งมาที่ตรงพี่ตัวนึง
อุ้ยแตก
สวยระเบิดไป
อันนี้แสน
แตก
ตาย
สวย
ไก่เก็บไก่เก็บไก่เก็บ
โอ้สี่ตัวพอไอ้
ขวา กว่า
ลงเลย
ดัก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 มันดักมันดัก
แตกหนึ่งไอ้สวยไอ้ไม่เป็นไรกูโดนไอ้กูโดน
มีตาย
มืดมืดมืด ให้ทำมาเพื่อน
ไม่ได้ปืนหรอได้เป๋าได้หัว
กูได้
ได้ปืนแบบ
กูแทงให้ไหม
มึงแบบใส่หัวใส่หัวได้ปะ
วิ่งเข้าไปยังไม่ต้องยิงอ่ะจุกอย่างเดียว
เออจุกอย่างเดียว
แต่กูโดนอัดตัว2เม็ดแตกแน่
เออมึงวิ่งเข้าไปตั้งโล่ปั๊มยาตั้งโล่จุกอย่างเดียว
มันไปแล้ว
เข้ามาเลยเข้ามา
มาดิมาดิมาดิ
ยังหน้า
ตายหนึ่ง
ลองนะเว้ย
โอ้ยไก่ยิงโล่
มันอ้อมมันอ้อม
ระวังหลังนะ
เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยอ้อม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  เอาไงเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยปิดปิดอ้อมโอบดิโอบดิ
ได้แล้วได้แล้ว
โอบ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  ไอแบงค์โอบดิแบงค์
ตอนเนี้ยแสนอยู่กลาง
แบงค์โอบเลยโอบซ้ายไปเลยเออ
หนึ่งสองสามไปเลย
แล้วมันซ้ายหนึ่งตัวอยู่แล้วซ้ายหนึ่งตัว
แบงค์โอบมาดิแบงค์โอบมาดิ
ไม่ประตูหนึ่งตัวประตูหนึ่งตัว
ใช่เหรอ
จะได้
แบงค์เอาซ้ายดิแบงค์เอาซ้ายดิ
เอาอยู่
หลังมีอาร์ตหลังมีหลังมี
เอาหลังดิแตกหลังแตก
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอายิงหัวตัวใส่ก่อน
พี่เก็บพี่เก็บพี่เก็บข้างบนหน่อย
ข้างบน
หัวตัวหัวตัวหัวตัวปืน
ยี่บุกลงทุนยังวะ อ๋อเฮ้ยมันจะยิงมันจะยิง
มันจะยิงพี่บุ๊กมันแสนสับแสนละ แตก
ตาย
สัตว์
ผมลงอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้ขู่อยู่ข้างหลังชัวร์ ข้างหลัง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 ไก่บอก
ไม่เกี่ยว
เจอละ
หน้ากูสองตัว แตกหนึ่ง ไอ้ยิงดิไอ้ไก่เก็บไอ้ไก่เก็บไอ้ไก่เก็บไอ้
เพื่อนแตก
ตัวกันเหรอไม่แล้วไปอยู่ตรงนั้นทำไม
ไม่พี่เก็บของแต่นอกแต่นอกนิดนึง
เฮ้ยหน้ากู แตก
ไก่เก็บไก่เก็บปืนไก่เก็บปืนไก่ลุก
อยู่ไหนพี่สองตัวนะ
อยู่
สองตัวใช่ไหมถาม
ใช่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 อยู่ตรงนี้
อยู่คนละฝั่งใช่ไหม
อยู่อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกัน
อยู่ฝั่งไหนอ๋อ
พี่ถึงแล้วเนี่ยฝั่งที่พี่ลง
ตัวแล้วซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
เอาเลยพี่บุ๊คพี่บุ๊คเอา
พี่จะตาย
แตกหนึ่ง
เฮ้ยกูยังไม่เห็นแฮนคอกเลยนะ
อย่าดันอย่าดันขวาขวาขวาสองขวาสองขวาสอง ขวาสองนะ
โอเค ถ้ามันดันขวาเราบอกนะ มันตั้งแคมป์แล้วมันเสียเปรียบแล้วไอ้ต้าจะมาหากู
กูเยอะกูรอตอนนึงกูรอตอนนึงกูรอตอนนึง
โอเคโอเค
วันหนึ่ง
เฮ้ยมันดันขวาเห็นปะน่ะ มือเรา
เห็นแล้วเห็นแล้ว ขาเจ็บ เอาขวา
จะตายหนึ่ง
โอ้โหกูตายว่ะเว้ยแม่งดันมา
แตกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
แตกสอง
เดี๋ยวกูจะตาย
แตกสาม
ตาย
แตกสี่
หมด